ชีวิตเป็นเรื่องของการเลือกนะพี่น้อง เป็นเรื่องของการเลือก ถ้าเราไม่เลือก สิ่งแวดล้อม สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราจะเลือกให้เรา โดยเฉพาะเรื่องการเสพ เรื่องความคิด เรื่องจิต เราต้องเลือกที่จะเสพในสิ่งที่เป็นบวก ในข่าวสารที่เป็นบวกนะครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลข่าวสารในโลกปัจจุบันมันเป็น negative มันเป็นข่าวเชิงลบ ถ้าเราดูบ่อยๆ เสพบ่อยๆ ชีวิตตัวเราจะมีแนวโน้มที่จะเป็น negative เพราะฉะนั้นจะต้องเลือกเสพ เลือกเสพเฉพาะข่าวสารที่ดี เลือกเสพเฉพาะข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพราะถ้าเราไม่เลือกนะครับ มันก็จะเป็นไปตามกระแสนะครับ แต่ถ้าเราเลือก เราก็จะมีเวลาเฉพาะที่จะโฟกัสตัวเอง โฟกัสความคิดที่เจริญก้าวหน้า โฟกัสงานที่เราจะทำ โฟกัสในสิ่งที่จะทำให้เรามั่งคั่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นชีวิตจึงเป็นการเลือก ใช้ได้ทุกอย่างกับชีวิตเลย เพราะถ้าเราไม่เลือก เราก็จะสเปะสปะ เราก็จะเกรงใจผู้คน เราก็จะใครชวนไปไหนวานไปไหนเราก็จะไปหมด เราก็จะทำอะไรที่มันไม่ชัดไม่เจนสักอย่างในชีวิต แต่ถ้าเราเลือก สิ่งที่เราเลือก มันจะขยาย มันจะก่อตัว มันจะใหญ่ขึ้น มันจะเป็นรูปเป็นร่าง มันจะดึงดูดสิ่งต่างๆมา เพราะฉะนั้นชีวิตเป็นเรื่องของการเลือกพี่น้อง พี่น้องต้องเลือก เลือกเสพ เลือกคิด เลือกทำ เลือกกิน เลือกอยู่ เลือกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราครับ